สวัสดีครับ
ว้ายคุณผู้ชม
วันนี้เรามาปิกนิกกันเนาะ อยู่ที่
มื้อนี้มา
อยู่ไส
มามุ่น
ม่วนเก่าม่วนมั่งสังขยาบ่ ภาษาอีสาน
บ่แม่น คนละมุ่นมุ่นที่แปลว่าขี้นะ
โอ้ขี้เดียดเว้ย
มายกสองคน
ทีมงานหลายครับ เขาเรียกว่ามากินข้าวป่า
มากินข้าวปลามื้อนี้ครับแต่ว่า
ห่อไก่มาลำอย่างนี้เดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไก่ปิ้ง
มาเนี่ย
เอามาเด็ดมานี่
เอาไป
มาเดี๋ยวถือ
มาห่อทองห่อ
ไป อย่ากิ่งลงไปเลย <laughs> ไงกู
ไก่ว่าเงี้ยเนาะ ผมเอาไก่ว่างไว้ก่อนนะ
มามาให้มาให้แม่
สามมัน
มาถือใจ
ไป
นี่ทำไมมันหนักอย่างนี้วะ โอ้ยสั้นปานนี่
อย่าเพิ่งมันสั้นอย่างมันมืน
โอ้โหเบิ่งเดี๋ยวทางลงครับพี่น้อง เศร้าขาเกินเนาะขาเกิน โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้ย บอกว่าอย่าลง
เศร้าขาเกินเนาะขาขึ้น
เดี๋ยวอันข้ามไปกัน
อีกท่าหนึ่ง นั่นแหละ โอ้ คือเขาค่ายนี่
มันเป็นอะไรกัน
วันนี้พามา ริมแม่น้ำมูลครับ
นี่ละ
ว่างข้างบนเลยบ่ เอานี้ละเอานี้ละโอ้เจ้า
เหยียบที่ดินทรายบ่
มีเบ็ดพร้อมครับเดี๋ยวรอชมผลงาน
ติดเตา บ่
โอ้ย
ได้ย่างไก่ได้ย่างปลาเอ้ยบ่ได้ย่างปลา
อยากใกล้บ่ กลับไป
เอาพื้นมา
จุดที่ไกล
มาขึ้น
นี่ครับทีมงาน
นกขาว
มือเบ็ด ทีมงานตกขาวกับแมงดานา แมงดานามาซ่าน
โอ้ย เอาพื้นมาเขาก็หน่อยพูด
ดิเต็มนี่
บ่เป็นแมงดาบาดเลย
นั่ง
เอาผู้ใดอยู่นั่น
นั่นนี่อู้ที่ล่ะ
ว้าย ถ้าว่าขึ้นผู้เดียว <laughs> หัวใจวายตายบ่นี่
เนี่ย
เอากินได้ใส่หูไว้
บ่ได้ใส่มันอันนั้นน้ำมันถ่วมมันเขามัน
โอ้ยว่าเป็นเอาลูกมาผูกเป้ไว้นี่ ว่าผู้เดียวหัวใจวายตายตัวนี้
ใช่ไหมผมมี
ถ้าไอ้ทีมงานแมงดาหน้าครับเพิ่นว่าที่เด็ด
ที่เด็ดเก่า
ปกติบ่เคยตกเบ็ดว่าซั่น
ไฟหน่อย
มีแต่ซอยเจ้าของบ่
เจ๊ ไป มาเอาเพื่อนนั่นแหละ ยาสูบอีกคน
ทีมงานลูกตับ
เป็นจังได มื้อนี้สิมี แต้มแรกแต้มสองบ่นี่
เต็มแรกนี่ได้เต็มแรกนี่ ไม่เต่า
แต้มแรกคือไก่แม่นบ่ <laughs> มาตกปลาหัวไก่มาพร้อม เอาเดี๋ยวรอเบิ่งครับแต้มสอง
บุยอดตายมากับทีมงาน
<laughs> เพราะว่าเตรียมพร้อมมาก่อน
ตาย
แต้มแรก ไอ้
เจ้าอ้อยว
ไก่บ้าน
เอาขึ้นนี่เอาเงินอ้อยเอา นะเอาบ่
โอ้ขี่ปากดี <laughs> โอ้ยเมีย
แต่ว่าเนี่ยอ้อยเอาเงินอ้อยเอานี่
ไม่เงินอ้อย
ปากดีปากดี
อันนี้จากไอ้ปืดจอบแซบเด้อ
ฝากผลงานนะครับ
ช่วงนี้บ่ค่อยได้โพสต์ไปได้หรอกบ่ว่าง
ติดยัง
อ่ะติดหี
<laughs> ปากดี เดี๋ยวเราเบิ่งแต้มสอง ฝากทีมงานครับติดตาม ผลผู้ ทีมงานเพิ่นกำลังจัดการอยู่ อันนี้แต้มแรกครับ แต้มแรกห่อมาจากบ้าน กำลัง สั่งแบบ เขาเรียกอะไรปิกนิกบ่
วันนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำมูล เราจะมาเอาชีวิตรอดกันใน7 วันแบบไม่มีอะไรมาเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจาก
บ่มี <laughs> มีไก่เป็นโต
มีไฟแช็กหนึ่งอัน วันนี้ว่าจะหา เราจะไปดักไก่ป่าเพราะไก่ป่าเยอะมากเดี๋ยวจะย่าง เดี๋ยวอาจจะเอามาทำอาหารเพื่อประทังชีวิต ให้อยู่รอด มีไก่ป่า แล้วก็มีแม่น้ำตรงนี้ก็พออยู่ได้อยู่แต่ต้องเอามาต้มก่อนเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคต่างๆมันยังดื่มไม่ได้
เดี๋ยวฝากคลิปสอง ฝากทีมงานติดตาม แมงดาหน้า แล้วก็อะไรนะครับ
อ่ะอันนี้เลยนี่
จอบแซบ
จอบแซบ
ปืดจอบแซบ
ทำไมไม่ตั้งเป็นอีดอกจอบแซบ
ใส่วัตถุใส่วัตถุใส่วัตถุ
โอเคครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวภาพเบิ่งใหม่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ